สวัสดีทุกคนก็สู่วันที่ 8 นะฮะ <laughs> ซึ่งเป็นวันแรกที่เราจะต้องไปค่ายนะฮะ ค่ายอีกแล้ว <laughs> ถ้าคุณจะสังเกตดีๆถ้าเห็นจริงๆคืออีกคลิปก่อนร้อยมันจะมีอยู่ 3 คลิปนะฮะที่เป็นคลิปไป <coughs> ค่ายนั่นเอง แต่วันนี้จะมีคลิปทั้งหมด 4 คลิปเพราะว่าเราจะไป 4 วัน <laughs> ไม่ได้ไม่ชอบการเรียนนะแต่ชอบไปค่าย <laughs> เรียกง่ายว่ามีค่ายที่ไหนต้องมีเอ็มที่นั่นบอกได้ตามตรงเลยว่า ตั้งแต่อยู่ชมรมนี้มาเนี่ยชมรมของมหาลัยนะ ไปค่ายทุกครั้งเลยที่เขาจัดค่าย ค่ายแรกปี 2022 ค่ายก็ไป ค่าย 2021 ก็ไปได้แค่ค่ายเดียวก็ไป ค่าย 2022 ตอนนี้ไปแล้วค่ายหนึ่งเหลืออีกค่ายหนึ่งก็คือค่ายนี้แหละ ไม่รู้ว่าปี 2023 จะไปหรือเปล่า <laughs> ต้องรอดูว่าเราจะมีโอกาสได้ไปไหม แต่ว่าไปแหละ นี่ฮะ แต่ว่าก็อยากจะ เฮ้ยบอกลาห้อง 4 วันเดี๋ยวเราเจอกันผ้าพับไม่ไหม พับทำไม แล้วมันจะไปต้องพับเลยนะ ลอเรน <laughs> โอเค งั้นตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันอีกทีตอนอยู่ที่มหาลัยนะฮะ เจอกัน สวัสดีฮะรายงานสถานการณ์นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถแล้ว
ขี้เกียจอะ กลับไปนอนโอ้หัว
<laughs> บอกให้หวีก็คือหวีไง
กูหวีแล้ว ผมกูมันสระผมใหม่แล้วมันแบบ
ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนไหมคะ ใครยังไม่ลงทะเบียนไปลงด้านนู้นนะคะ
<laughs> กูไม่เอามาเลยลง
ยกคู่เลย ยกคู่เลยอะ หมามันจะไม่ข้ามของเราไปเหรอ เหรอ ไปลงทะเบียนกันก่อนนะฮะ ประเด็นคือเพื่อนเราไม่มาเลยฮะ
เออ กูบ้านมาจะ
ไม่มีใครมาเลย โอเค สรุปไป2 คนพอ เรียบร้อยเท่ากับ เรียบร้อยเท่ากับไหน
ตอนแรกว่าจะใส่อีแปะมาแล้ว
ยังไงมันก็ต้องอันนี้อยู่ดี
จะเป็นเด็กดี
แล้วจะไปจดทะเบียนกันตรงไหน นั่นหรือเปล่าหนู สวัสดีนะฮะ สวัสดี น่าสิ ย้อนแสงเวอร์
ที่ตัดไปภาษีอาคารภาษีกำแพง อันนี้อะไรนะครับ BL
วิดีโอ
BL ตัดมาอีก
ตัดลง TikTok สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามา
เรามาค่ายฮะ
หนาวมากเลยค่ะวันนี้
ตัวละครใหม่ละ
หนาวมากหนาวแล้วก็รู้สึกหิวข้าวมากเลยค่ะ
หิวจริงหิวมากหิวจริงๆสภาพมากนะครับตอนนี้ นี่เราช่วงประชุมอยู่ก็เดี๋ยว ไปอีกทีนึงนะ
โอเคอันนี้จะเป็นภาษีอาคารเนาะ ใต้นะครับของโรงเรียนนะครับ เราก็จะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีฮะ <laughs>
เราก็จะ <laughs> เบน มาเข้า vlog ของคุณอนันตภูมิกันเถอะ
อีกแล้วอ่ะ
ใช่ อันนี้นะคะคือ
เปลี่ยนชุดแล้ว
เป็นชุดนะคะ เราก็จะพร้อมไปทำงานนะคะทุกคน
ซึ่งสภาพก็
เหมือนนักกีฬาบอก
สภาพ
เหมือนนักกีฬา
จะไปเชียร์มวยกัน
ต้องเปื้อนนะคะ แต่ว่าจะไม่ยอมเปื้อนเด็ดขาดนะคะ
เราอยากกลับบ้านมากค่ะ เราแบบว่าเราจะหายเมื่อแล้วตอนนี้
เอออยากกลับบ้านจริงๆแหละเออสภาพไม่น่าอยู่แล้วนะ
กับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> น่าจริงใจมากเลยค่ะ
เนื้อเปื่อย
เออ ดาราเก่า
เราไปเอากล้วยกินน้ำกันเถอะ
เสื้อผ้า
ไม่ไหวแล้วดาราไม่ไหวแล้ว
เอางัวคุยกินน้ำ
สวัสดี สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านคุณแม่ฮักนะฮะ ก็ แอบ ถ่ายวิดีโอ <laughs> แล้วตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่ที่บ้านแม่ฮักนะฮะ ก็รู้สึกตื่นเต้นดีวันแรก ผมยุ่งหมดแล้วนะแต่ช่างเถอะเราจะไม่แคร์ผม งั้นพรุ่งนี้ฉันก็รีบผมดี ไปชื่อแล้วนะ <laughs> ขออนุญาตพูดเบานะฮะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ท่านแม่ฮักไม่กล้าพูดดัง <laughs> บ้านเขา สวัสดียามเย็นนะฮะว่าอะไรติดตาม ตอนนี้เราก็ทำการกินพิซซ่าหน้าจุ๊มเหม่ง
พิซซ่าหน้าจุ๋ม
พิซซ่าหน้าจุ๊มเหม่ง พิซซ่าหน้าจุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งชนะไข่ขาวนะฮะ <laughs> ไข่ขาวสู้ไม่ได้โอ้โห ที่น่าคุยกันอีกแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการรอไปกินข้าวนะฮะ
อยากได้ยางอ่ะ
ไม่กล้าฉายไปหาเพื่อนเลย
ได้มียางไหม
เดี๋ยวเพื่อนให้ปิดสติกเกอร์
เขาขอหน่อยสองเส้น
เราต้อง อยู่ชีวิตรอดให้ได้ภายในอีก4 วันนะฮะ3 วันเนาะอีก3 วันวันแรก แต่เย็นชิบหายเลยอีพัดลมเนี่ย โอ้ คิวมาก
This is so
That's so cute.
ก่อนไม่รู้
สวัสดีนะฮะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
เอางี้ดีกว่าเนาะ
ตอนนี้
<laughs> ก็อีกแล้ว
เดี๋ยวเอางี้
ก็
เข้ามาจัดโค้งกันดีกว่าโค้งก่อน
เขาจะพาเราทำอะไรนะ
ใช่
อ๋อจัดแถวจัดแถว
เข้ามา
ก่อนเข้ากิจกรรมนะคะวันนี้
เข้ามาข้างใน
จัดแถวจัดแถว
เอ็มพูดดิ
นั่งเป็นโค้งโอเคครับผมเนาะ
ขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้นะฮะเพราะว่าเสียงดังมาก
ยังไม่พูดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ ใส่บอกไปก่อนเด้อแป๊บนึงไปก่อนเอาให้ย่างเขา
บ๊ายบาย
See you soon.
มาบอกให้บอกไปก่อนว่าจะ
See you again.
เอานะครับสมาชิก